มีหลายคนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายญาณของเหล่าพญานาคจะเป็นยังไง มาพูดถึงเรื่องนิสัยใจคอกันว่า บุคคลที่มีสายเลือดพญานาคนั้น จะมีนิสัยดังนี้คือ หนึ่ง เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด สอง เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรัก ต้องรักอย่างเข้าใจ สาม เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์ แต่ถ้าใครทำให้รักได้ ถึงขนาดรักจนหมดใจให้ทั้งชีวิต สี่ ถึงแม้นาคจะอยู่ในน้ำ แต่กลับมีจิตใจที่ขี้ใจร้อน จะต้องฝึกสมาธิและฝึกควบคุมอารมณ์ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ นางมารร้ายดีๆนี่เอง แต่ก็สามารถสำนึกผิดกับตัวกับใจได้ ห้า เป็นคนชอบของสวยงาม เจ้าสำอาง ใช้เงินเก่ง หก เป็นคนใจนักเลงใจถึง ถ้าเกิดอารมณ์นักเลง ก็นักเลง แต่ถ้าเกิดอ่อนโยน ก็ละเอียดอ่อนหวาน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย เจ็ด มีจิตมีสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือมักฝันว่าตัวเองได้ไปในที่ต่างๆที่เคยมีบุญผูกพันเอาไว้ในอดีตชาติ แปด ถ้าจะรักใครต้องรู้สึกรักจริงๆถึงรัก ถ้าไม่รักต่อให้ดีแค่ไหนทำให้ตายยังไงใจก็ไม่รัก แต่ถ้ารักแล้วมักจะผูกพันมาก รักแบบไม่รู้ตัวว่ารัก เก้า เป็นคนใจบุญชอบทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรม สิบ เป็นคนเบื่อง่าย มักจะเสียใจง่าย ขี้เล่น ขี้งอน ขี้อ้อน ขี้น้อยใจ เวลาโมโห ชอบประชดประชัน ปากกับใจไม่ตรงกัน แต่ถ้าเข้มแข็งเมื่อไหร่ หัวใจดุจดังภูผา ยอมหักไม่ยอมงอ อารมณ์ร้าย สิบเอ็ด ซื่อสัตย์ แม้จะมีโอกาสโกงแล้วรวย หรือมีโอกาสที่ชีวิตจะสบาย แต่ก็ไม่ทำเลว ไม่ทำชั่ว เพราะมีความละอายต่อบาป และถ้าไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ทำไม่เอา หยิ่งในศักดิ์ศรีเป็นที่สุด สิบสอง ถ้าถือศีลห้าได้ ชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะข้อสาม เพราะนาคมีวิบากกรรมเรื่องความรัก และวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน จะต้องฝึกรักษาศีลและนั่งสมาธิให้มากๆ สิบสาม บุญที่จะช่วยให้นาคหลุดพ้นจากวิบากกรรมอีกหนึ่งอย่างคือการสร้างวัด สิบสี่ ถ้านาคไม่เจอผู้ที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆ ยังไงก็ไปกันไม่รอด ต้องทำใจ หากคู่ไม่เข้าก็จะพลัดพรากจากกัน สิบห้า สุดท้ายคือความปล่อยวางทุกอย่าง เสื่อมสลายหมด สู่จุดปล่อยวางเข้าสู่ทางธรรม นาคถึงจะมีความสุข สิบหก มีนาคอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้น ที่จะส่งครุฑ มีอำนาจอยู่เหนือพญาครุฑ หรือพระโพธิสัตว์ อสุรินทราราหูสุเลศ ผู้ดูแลความดีความชั่วของมนุษย์ และค่อยดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา เพราะตามคำทำนายของพระพุทธเจ้า ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อจากพระศรีอริยเมตไตร